อันนี้ก็มาต่อกันจากรอบที่แล้วเนาะโอ้หมดพาเลทพอดีโอ้ยด่านบอสพอดีเขาเล่นเสร็จไปเลยละกันเนาะ วายแรงไป20เลยมันก็จะแรงเกินไปนะจ๊ะคุณผู้ชม กำลังจะบ่นเลยว่าตัวยงตัวใหญ่อะไรไม่เข้าเลยนะ อยู่ตรงหน้าฉันนะเข้าให้หน่อยนะกบนะ
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
ไม่เข้าเลยเว้ย ไปแล้ว โหล่วงยาว พยายามตามแล้วนะคะมันไม่เข้านะ ติดบั๊กอีก อ่ะ ลึกๆเลยได้ไหมโหหายไปเยอะเมื่อกี้ขึ้นไป 1,600 ได้300กว่า ลึก90ก็ยังดี900กลับขึ้นมา 1,100เข้าให้ไหมตรงนั้นอะ
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
101 ให้มันเข้าบ้างเหอะ รอรูอยู่นะนี่ขอหน่อยเว้ยขอหน่อยเว้ย โอ้อะใส่หมดก็ไม่ได้กบได้ดราก้อนวิวมานะคะ ลึกๆ300แกก็ให้เราน่ารักตลอดเลย ให้อีกไหมล่ะดราก้อนวิวอะ ตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าให้ซะด้วยสิ จะรอดไหมวันเนี้ย ฉันจะต้องมอบอีกแล้วเหรอ เขาได้ไปอีก
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
ไม่ได้อะไรเลยเว้ย ก็ไม่เข้าให้อยู่ดี ชีวิตหนอชีวิต
ด้วยพลังแห่งอซัว
หมดเหลืออยู่50เอาไงใส่หมดกับตัวไหนดี ถอดใจแล้วอะโหขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้อะไรอะไรก็ไม่รู้
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย